คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดก็มีเลขเด็ดมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับก็เป็นหวยจากสำนักแม่น้ำหนึ่งและหวยจากคำชะโนดครับทีมงานตรังคำชะโนดนะครับใช้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้นะครับเราไปดูหวยคำชะโนดครับทีมงานตรังคำชะโนดก็จะให้ชุดสามตัวและสองตัวมาครับไปดูชุดสามตัวกันก่อนครับมากันแล้วครับคำชะโนด สิบหก ธันวาหกสาม ชุดสามตัวให้มาชุดเดียวโดดๆเน้นๆครับ แปดห้าเก้า ครับชุดเดียวโดดๆเน้นๆเลยนะครับท่านผู้ชมก็หกประตูกันได้เลยนะครับ ทีมงานตรังคำชะโนดครับไปดูชุดสองตัวครับชุดสองตัว ทีมงานตรังคำชะโนด ให้เลขมาชุดเดียวอีกเช่นกันครับเป็นสองตัวล่างครับเจ็ดหกครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็กลับหน้ากลับหลังกันได้เลยนะครับเจ็ดหก หกเจ็ดก็ยังได้นะครับเพราะว่าให้มาชุดเดียวแคบๆเน้นๆครับคำชะโนดบารมีปู่ศรีสุทโธทีมงานตรังคำชะโนดครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับเราไปดูหวยแม่น้ำหนึ่งครับแม่น้ำหนึ่ง หกทับสิบสองทับหกสาม วิ่งรูดหกหนึ่ง ฟันหนึ่งครับเน้นๆนะครับฟันหนึ่งมาแน่นอนนะครับและอัดหนักหนึ่งหกครับและชุดสองตัวให้มาหนึ่งเก้าหกเก้าและชุดสามตัวให้มาโดดๆเน้นๆครับเก้าหนึ่งหกครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมก็ไปจับหกประตูกันได้เลยนะครับและหนึ่งกับเจ็ดอีกนะครับวิ่งหนึ่งกับเจ็ดอีกนะครับท่านผู้ชมแม่น้ำหนึ่งก็เป็นอีกสำนักหนึ่งนะครับที่ให้ความโดดเด่นด้านตัวเลขมาโดยตลอดให้โชคให้ชัยมาโดยตลอดนะครับใช้เป็นแนวทางได้นะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้นะครับงั้นก็ขอขอบคุณแม่น้ำหนึ่งมากๆนะครับที่ให้เลขเด็ดเลขสวยมาฝากท่านผู้ชมนะครับอันนี้แอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านที่ติดตามรับชมก็ขอให้ท่านผู้ชมท่านจงโชคดีมีชัยในวันที่ สิบหก ธันวาคม หกสาม ทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ